มันมีคลิปฮะเพราะว่าภูมิธรรมบอกว่าเนี่ยใครนะช่างมาประชดประชันเนี่ยบอกว่ามันซาว15น้ำไม่จริงไม่จริงนะฮะเพราะภูมิธรรมเอาคลิปคุณภูมิธรรมที่พูดนะฮะว่าคลิปที่บอกไม่ใช่15น้ำอ่ะอย่าจินตนาการภูมิธรรมบอกว่าอย่าจินตนาการมันไม่ใช่15น้ำเนี่ยนักข่าวไปพูดกันเอง15น้ำมันแค่5น้ำบวกประมาณนี้เท่านั้นฟังเสียงภูมิธรรมพี่อ้วนไร้ยางครับ
ต่อเรื่องประเด็นข้าวเมื่อวานที่ไปดู แล้วก็ในโครงการรับจำนำค่ะบางคนก็บอกว่าล้างตั้ง15น้ำพอล้างเยอะขนาดนี้คุณค่าสารอาหารมันจะยังมีไหมแล้วก็มีหลายคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมา
ต้องอย่าใช้จินตนาการชี้นำความจริงนะครับ ข่าวเมื่อวานนี้ไม่ได้ถึง15ครั้งนะครับทุกคนเป็นพยานสื่ออยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับประมาณสัก5ครั้งบวกลบ <coughs> ซึ่ง
ต่อเรื่องประเด็นข้าวเมื่อวานที่ไปดูแล้วก็ในโครงการรับจำนำค่ะบางคนก็บอกว่าล้างตั้ง15น้ำพอล้างเยอะขนาดนี้คุณค่าสารอาหารมันจะยังมีไหมแล้วก็มีหลายคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมา
ต้องอย่าใช้จินตนาการชี้นำความจริงนะครับข่าวเมื่อวานนี้ไม่ได้ถึง15ครั้งนะครับทุกคนเป็นพยานสื่ออยู่ด้วยกันทั้งหมดนะครับประมาณสัก5ครั้งบวกลบ
นะฮะ พอเขาถาม15น้ำภูมิธรรมบอกว่าอย่าจินตนาการมาชี้นำความจริงนักข่าวเป็นพยานมัน5น้ำเท่านั้นเองอ่ะนักข่าวเป็นพยานเนี่ย ฟังฮะว่านักข่าวตอนเขาซาวน้ำซาวหน้าซาวบาทกันเนี่ยกี่ครั้งครับ
อันนี้ล้างกี่น้ำนะฮะ
ประมาณ13-15 น้ำครับผม
15น้ำ
ใช่ครับประมาณครับเพราะว่าต้องปัก
ดำๆคืออะไรครับมอดเหรอฮะ มอด
อ้าวงั้นคลิปนี้ก็ fake news สิพี่อ้วนหลายอย่างพี่อ้วนบอกว่าเนี่ยอย่าจินตนาการนักข่าวเป็นพยานเอาแล้วนักข่าวบอกเมื่อกี้ชัดๆ15น้ำพี่15น้ำเนี่ยพี่ผมใส่ถุงมือด้วยมีรูปมือเปื่อยใช่ไหมรูปมือเปื่อยขึ้นมาหน่อยรูปมือเปื่อยอะมือเปื่อยอะมือเปื่อยแล้วเขาส่งกันจะได้รู้เรื่องไงเห็นมือเปื่อยไหมหาเจอไหมมือเปื่อยน่ากลัวมากคือซาวน้ำจนแบบ15น้ำขนาดใส่ถุงมือนะถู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 เนี่ยเหมือนไอเนี่ยเหมือนตอนขัดข้าวแช่ เหี่ยว <laughs> ขอโทษนี่หนังมือจ้ะ ตกกระจายมากเลยแน่ใจว่าหนังมือเนี่ยเหี่ยวขนาดเนี้ยเนี่ย15น้ำแล้วภูมิธรรมบอกว่าอย่าจินตนาการเอามาชี้นำความจริงมันแค่5น้ำตนเองเนี่ยนักข่าวผู้สื่อข่าวเป็นพยานเอ้าเมื่อกี้บอก15น้ำมาฟังน้องถาปณีสิน้องถาปณีซาวข้าวกี่น้ำครับ
นะคะ แต่ว่าโอเค การเขาบอกว่ามันต้องเอาไปผ่านกรรมวิธีในการแบบขัด มันก็จะเห็นแบบสีอาจจะสวยกว่านี้ แต่เนี้ยมันเป็นข้าวที่เราเอามาจากกระสอบเลย แล้วก็เอามาใส่ถังมา แล้วเอามาล้างน้ำเขาเรียกซาวน้ำเนี่ยนะประมาณ 15 น้ำไหม15 น้ำก็เอามาหุงนะคะ โดยหม้อหุงข้าวธรรมดาก็จะได้สีข้าวออกมาแบบประมาณนี้นะคะ แล้วก็ได้เม็ดข้าวมาประมาณนี้ อันนี้หม้อแรกนะ มันจะใส่น้ำเยอะ มัน จะนุ่มหน่อย
จะไม่แข็งใช่ไหม
ก็จริงๆไม่แข็งนะหม้อนี้ก็ไม่แข็ง ข้าวไม่แข็งเนาะหุง โอเคอ่ะ
ถ้าเทียบกับข้าวทั่วไปข้าวใหม่เนี่ยอันนี้คุณภาพจะอยู่ที่ประมาณ
โอ้เราวัดแบบนั้นไม่ได้ค่ะ เพราะว่านี่เราก็เพิ่งมาทานครั้งแรกเนาะเราไม่มีตัวอื่นเทียบ ก็คือว่าข้าวอะค่ะ อธิบายง่ายก็คือกินข้าวอะเนาะก็คือกินข้าวให้ความรู้สึกยังไงก็ให้ความรู้สึกกินข้าวอะ
อันเนี้ย โปรดฟังอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ น้องถาปณีก็จะออกอ่ะ15น้ำแล้วว่ะ พี่อ้วนไร้ยางเฮ้ยอันนี้มันต้องมีใครเท็จซีกหนึ่งนะเว้ย ถ้าผมเป็นสมาคมผู้สื่อข่าวไม่ได้นะพี่อ้วนไร้ยางมาบอกว่านักข่าวเป็นพยานได้ อย่าใช้จินตนาการ มัน5น้ำตนเองอ้าวคลิปแรกก็15น้ำเว้ยน้องถาปณีเนี่ยผู้ซึ่งมีจรรยาบรรณสื่อมวลชนเนี่ยก็บอก15น้ำคนถามตกลงมันต้องล้างน้ำกี่ลิตรช่วยคำนวณหน่อยอันนี้เป็นสูตรให้เด็กเรียนคณิตคิดเร็วได้ กว่าจะกินข้าวได้ข้าว10 ปีนะฮะจะต้องซาวน้ำ15 ครั้งซาวน้ำซาวหน้าเนี่ยนะ <laughs> ซาวบาทเนี่ย สูตรครั้งหนึ่งเนี่ย2 ลิตร โอ้โห30 ลิตรเลยเหรอ โอ้นี่ไม่นับค่าน้ำมือเปื่อยเอก ตกลงนักข่าวพูดเท็จเหรอ โอ้ยทนไม่ได้ตอนนี้เนี่ยมาแล้วสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงทิ้งน้องน้อยต้องออกแถลงการแล้วนะไม่ได้ต้องจริงจังนะเพราะพี่อ้วนก็บอกว่าผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเป็นพยาน มันไม่ใช่15 ครั้งพูดกันไปเองจินตนาการอ้าว คนดูช่วยดูหน่อยสิตกลงยังโหวตมาเนี่ยตอนนี้ถุง3นำอยู่นะฮะ ใช้โลโก้ไหนถุงไหนสำหรับข้าวเก่า10 ปีอย่าลืมโหวตกันมานะมี3แบบให้เลือกโดยคิงโพแดงนะฮะ แบบที่1เป็นข้าวกินแล้วไม่อ้วนเพราะกินแล้วอ้วกเลยได้รับสารพิษจากกระแลขาวไปเต็มๆแบบที่2เป็นตราพี่อ้วนไร้ยางเป็นข้าวมันเก่านะข้าวมันเก่า ไม่ใช่ข้าวมันเลยนะข้าวมันเก่านะแบบ3อ๋อยน้องแอนละแนะแถลแท้แท้มารับรองเองค่ะนะตอนนี้ก็เป็นข้าวแบบที่3ตอนนี้กำลังนำจ้ะเพราะคนรักนะน้องเอาอยู่นะน้ำในรูหอไม่เท่ากันเนี่ยนะเดี๋ยวน้องจะได้กลับมาสวยๆเท่ๆแล้วเพราะว่าฟอกขาวฟอกกะละมังจับใส่ตะกร้าล้างน้ำ15น้ำไปเรียบร้อยแล้ว